179 ได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องไปซื้อพอร์ตไอ้คันนั้นเท่าไหร่นะ
คันนั้น4.75 ล้านครับ
4.75 ล้านไอ้นี่ผมว่าลองอีกโป่งใหญ่กว่าอีก
<laughs> ใช่ครับใหญ่มากครับ
ผู้ชม สีแดงเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็ขายนะครับ
ขายครับ
สีเขียว แต่สีเขียวนี่แปลกคุณผู้ชมฮะใช้ล้อฟอสหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ล้อป๊อตครับ
เนอะ
ใช่ครับล้อป๊อตเลยครับ
ผมว่าอันนี้ไม่ให้ล้อญี่ปุ่นวิวไซแล้วอันนี้ล้อฟอสเลย
ครับผม เรามี option ให้เลือกครับผมมีล้อป๊อตให้เลือกลูกค้าอยากได้ก็สั่งให้
อย่างนี้แชมป์ต้องสต็อกของเยอะไหม
ก็จริงๆเลยพวกอะไหล่ MS เนี่ยผมมีครบทุกชิ้น ไว้ service ให้ลูกค้า
ไม่แล้วสต็อกอะไรอย่างเช่นล้อฟอสหรือ
ต้องมีสต็อกไว้เพราะว่าของพวกนี้เวลาเขาต้องเรียกใช้ก็ต้องใช้เดี๋ยวนั้นไม่งั้นเราจะมาทำไม่ทันเลยครับ
อ๋อ
อย่างบอกผมก็ต้อง เย็บไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนหมดทุกอย่าง
เบาะนี่เย็บให้เหมือนพอชทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
นะคุณผู้ชมแล้วคันนี้ล่ะชุดแต่งอะไรอะครับ
ชุดแต่งนี้เป็น
ทำไมมันไม่เหมือนกับคันแดงล่ะ
มันเป็นไอ้นี่ครับเป็นกัมเบล่าแต่นั้นเป็นกัมเบล่า วาเลนโตครับแต่นี่เป็นกัมเบล่าครับคือเป็นชุดเนี้ยเป็นหลักแล้วก็ตัวเนี้ยก็แต่งเติมพวกสเกิร์ตใช่ครับผม
อ๋อ modify เพิ่ม อ๋อตัว part ข้างล่างอีกนะฮะเป็น diffuser หรืออะไรก็ตามลิ้นหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
เขียวมากอันนี้รถลูกค้าหรือรถอะไรฮะ
ใช่ครับ ลูกค้าครับผมลูกค้าสั่งไว้ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ขายออก
ขายแล้วครับผม
ขายแล้วแต่ยังไม่มารับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมรอทำภายในให้อยู่ครับ
อันนี้เหลือทำ interior
ใช่ครับ คือทุกอย่างตอนนี้คือออกมาสีออกมาตามที่เขาต้องการแล้ว
อันนี้ซื้อไปเท่าไหร่
คันนี้ผมซื้อไป เขาซื้อผมไปที่1,799,000ครับราคาเดียวกันใช่ครับ
ขายไปเท่าไหร่ ก็เท่ากัน อันนี้เราแถมอะไรบ้างนอกจากของแต่งนะฮะ
คือผมแถม warranty
อ๋อมี warranty ให้
6 เดือน
ครับ
ลูกค้าแล้วหลังจากที่6เดือนไปเนี่ยอะไหล่ MS เนี่ยผมมี spare หมดทุกชิ้น
โอ้ดีจริง
ลูกค้าที่ซื้อรถกับผม
ครับ
สามารถโทรมาเอาอะไหล่ผมได้ทุกอย่างราคาที่ผมซื้อเลย
คุณผู้ชม ก้มไปดูเบอร์ถ้าใครว่างตอนนี้นี่จดไปเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นท้ายรายการด้วยแน่นอนนะฮะ
ครับ
Extreme Motorsport หรือรถบ้านบางบอน
ใช่ครับผม
นะครับ search ได้เรามีลงในกระทู้นะฮะ
ในวันทูคาครับผม
วันทูคาก็มี
เป็นหลักใช่ครับผม
อ๋อขายไปกี่คันแล้วแบบนี้
ผมว่าถ้าเป็นทรงนี้นะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า15คัน
15 คัน
แต่ถ้าเป็นแบบ
เมืองไทยแล้วผมอยากรู้ทรงแบบนี้เมืองไทยมีทั้งหมดกี่คัน
ผมว่าเยอะต้องมี50-60 คัน
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นเคยเห็นบนถนนเลยอ่ะ
มันมีเยอะครับส่วนใหญ่เขาจะขับตอนกลางคืนกัน
ก็อยู่แคมป์เป็น12 คันแล้วอ่ะ
<laughs>
จะไม่ให้เยอะได้ก็แชมป์เป็นคนทำอ่ะอันนี้เบรกอะไรอ่ะ
เบรกเป็น Brembo เหมือนกันครับ
อ๋อเป็นพอชทำเป็นพอชนะฮะ
พอใช่ครับผม
มาแต่คันหนึ่งผู้ชมครับไปเฟรมนู้นเลยอยากให้เห็นความกว้าง
ครับผม
ของคันนี้
ครับ
อันนี้คือหน้าตาในพื้นฐานของ MRF จริงๆ
ใช่ครับ
ที่หน้าตาเป็นเช่นนี้นะฮะแต่ว่านี้ชุดแต่งอะไรครับ
ชุดแต่งเป็นแล็กเลตครับ
แล็กเลตเหรอมันเป็นแบรนด์ของอะไร
ใช่ครับ แบรนด์ของญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
มันจะเป็น GT เหมือนกับรถสนาม
มันเหมือน TRD อ่ะเหมือน TRD GT สมัยก่อนซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ด้านข้างมันจะไม่เหมือนกันครับ
อ๋อโอ้ด้านข้างล้ำออกมามาก
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมต้องดูเรื่อง aerodynamic ด้านข้างนะฮะดักลมเพื่อไปเป่าเบรกหลัง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เข้าเครื่องได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ part อย่างนี้เนี่ยทำกี่ตังค์อะครับ
ทำนี้ผมทำมาน่าจะอยู่ประมาณคันหนึ่งอยู่แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาท
ใช่ครับผม
และคันนี้ของลูกค้าหรือของเรา
ของลูกค้าครับอันนี้ผมขายไปแล้วเป็นรุ่นพี่สนิทกัน เขาว่าเอามาโชว์
รับอันนี้รับสีปะ
แล้วสีครับแล้วสติกเกอร์ครับ
โอ้งานเนียนมากเลยนะ
ครับผม
รับที่ไหนรับเองเหรอ
รับร้านรุ่นพี่ครับเป็นรุ่นพี่กันเนี่ยครับผมมารับแถมให้ลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อันนี้ขายไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขายไป 1.7 ล้านกว่าครับผมแต่สมัยเมื่อนานก่อนมานานมาแล้วครับ
แล้วถ้าตอนนี้แบบนี้ถ้าอยากได้แบบนี้ราคา
ผมก็จะมีตั้งแต่1.3 ล้านกว่าขึ้นไปครับ MS เนี่ยผมมีเริ่มตั้งแต่1149
ครับ
จนถึง1.89 ล้าน
อ๋อ
ครับผมมันมีหลายแบบ
ก็มีแต่ล้านหนึ่งจนถึงล้านแปด
1149 ใช่ครับ
ไอ้เลนส์ที่มันต่างกัน6-7 แสนนี่มันต่างอะไรภายในของแต่ง
ต่างของครับ ใช่ครับ
เครื่องเสียงเครื่องยนต์
ใช่ครับ ใช่ครับเอาอย่างง่ายๆพี่บิมแต่งรถนะครับ
เบรกล้อ ครับ
ล้อเท่าไหร่เบรกเท่าไหร่โช้คเท่าไหร่
เพิ่มไป
ใช่ครับผม part เท่าไหร่แต่ถ้าเดิมๆเลยผม1149แต่ผมก็มีส่วนหนึ่งที่มีแบบสกงสเกิร์ตมีอะไรวิทยุให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมนิดนึง
แต่ว่าให้ราคา นิดหน่อย โอ้ให้แถมด้วยคันนี้ขายเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกัน
1,799,000ครับแต่คันนี้ขายไปแล้ว
จะบอกก่อนคุณผู้ชมครับว่าโลโก้ Porsche หรือว่าดีไซน์เนี่ยนะฮะเพียงแค่ไม่ได้เหมือน 100% ทำมาคล้ายๆแล้วเป็นความประสงค์ของลูกค้าด้วยซ้ำนะครับแล้วส่วนล้อกันแล้วใช้ล้อแท้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โลโก้พวกนี้ลูกค้าก็หามาแปะนะฮะก็คือ
ใช่ครับเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างคล้าย
สั่งเราคือเรียกว่าความเป็นครีเอทีฟนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เรื่องของลิขสิทธิ์นี่เราไม่มีทางมายุ่งกับเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็นอกจากคุณผู้ชมเองนี่แหละหรือว่าลูกค้าต่างๆเองอะที่อยากจะทำ
ใช่ครับมีความประสงค์ใช่ครับผม
เราก็ทำให้แค่นั้นเองเพราะเราไม่ได้ไปเปิดเป็นร้านงั้นเราก็เปิดร้านได้เลยรับแปลงพอร์ตมันก็เป็นนะฮะเราเพียงแค่เป็นการแต่งรถอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะให้คนไทยหลายๆคนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับ
เรียกว่าอะไรประหยัดเงินแล้วก็ได้รถที่เท่
ใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้งานบ้านเรานะครับ
งานบ้านเราทั้งหมดนะคุณผู้ชม
ใช่ครับออกแบบจาก
ที่ไหนฮะ
ULP ครับ คือ Luxury Part ใช่ครับผม
LP Luxury Part นะครับเจ้าของคือคุณ
คุณบิ๊กครับ
บิ๊กนะฮะก็ลอง
ครับผม
search ใน Google
ได้ครับผม
ก็จะเห็นแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในโชว์รูมนิดนึงนะฮะอ๋อนี่โลตัสขายแล้ว
ใช่ครับผม ยังอยู่ครับผม
อันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ ได้
1,799,000ครับ
โอ้โหนี่ภายในก็ทำ
ทำครับผม
อะไรโลตัสเดิมๆคุณยังทำภายในอีก
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมมาดูดิ โอ้โหทำซะเนี้ยบเลยอ่ะ
ครับผม อันนี้ผม service ให้หมดทุกอย่างครับแอร์ช่วงล่างเครื่องครบหมดครับภายใน
คุณผู้ชมครับวันนี้ที่ได้ความรู้มากมายจากน้องแชมป์นะฮะก็ต้องขอบคุณแชมป์ด้วย
ขอบคุณมากพี่
นะครับที่ให้ความรู้เราแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับผม
Extreme Motorsport ด้วยนะครับหรือว่ารถบ้านบางบอนนะฮะก็ฝากอะไรลูกค้าหน่อยไหมจะมาเป็นลูกค้าในดูกันอยู่ทั่วประเทศแถมมีรีรันกันด้วยทาง
ครับ
Speed Channel ครับ
ได้ครับก็ ลูกค้าที่สนใจรถสปอร์ตนะครับที่มีความเป็นส่วนตัวแบบว่าสามารถที่จะ make custom ได้ว่าให้ทำนู่นทำนี่ได้อยาก ลองแวะเข้ามาคุยกันไม่ซื้อไม่เป็นไรได้รู้จักกันเป็นเพื่อนกัน
เบอร์อะไรครับ
ก็ติดต่อได้ครับผม085ครับ203 6666ครับ
ครับโทรหา
แล้วก็084 910 555ครับ
นะฮะขึ้นที่รายการตรงนี้แล้วกันนะฮะผู้ชมชอบก็อย่าลืมเข้าไปดูได้แล้วเราจะดูทางเว็บไซต์มีอะไรให้ดูได้ไหมฮะ
ได้ครับ ก็เข้าไปที่วันดูคาครับผม slash extreme motorsport กับรถบ้านบางบอนครับลองเข้าไปดูได้เลย
ครับ ดีลดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวแล้วกันวันนี้ขอบคุณด้วยอีกครั้งครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการเราครับ คุณผู้ชมครับบอกแล้ว
ค่ะ
Transformer นะฮะกระเทยแบบนี้สามารถขับขี่ได้ตลอดคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบนะ
ค่ะ
ประหยัดด้วย
ครับก็ ติดต่อน้องแชมป์ได้นะครับ
ประหยัด
ค่ะ
ก็
ประหยัดหลายล้าน
คุณซื้อปอร์ตเหมือนกันภายในใหม่เอี่ยมนะฮะ 1.7 ล้าน
เออ คุยกันเร็วๆนิดนึงได้ไหมคะคือแบบใส่เลกกิ้ง
ดำด้วย
หนังมา
เอ๊ะ
ถ้า
เจอไอ้นี่ไป
ลืมมีแล้วไอ้คันเนี้ยเอา
ร้อนมาก
มาประกอบฉากอย่างเดียวอะตกลง
สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับ เราจะได้
ค่ะ
test นะฮะ กับรถดีๆ อย่างนี้ Spider Can Am นะฮะซึ่งมี
ครับ
ค่ะ
ความแรงรวมถึง 3 ล้อเทคโนโลยีที่สุดยอดสุดติ่งนะฮะ คุณผู้ชมอาทิตย์หน้าเจอกันอย่างแน่นอน
ได้ขี่นะได้ขี่นะ
ได้ขี่
อืม
ได้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะ ตัวแทนจำหน่ายใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ราคาที่เรียกว่าถูกประหยัดและอย่างผู้ชมเนี่ยมีอีกหนึ่ง optional นะครับ ทางเลือกในการขับขี่ที่ดี
อยากให้น้ำลายไหลเล่น
ค่ะ
อยากได้ใช่ไหม
ใช่
คืออยากได้ใช่ไหมพูดอย่างนี้ คุณไปสัมภาษณ์ใครคุณก็ซื้อหมดอะ
มันสวยอ่ะ
แล้วคุณซื้อไหม
คุณเลยไม่ให้ลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆ
ใครแล้วคุณไปสัมภาษณ์อเมริกาไอ้รถอเมริกันคุณไปซื้อป๊อตมา
เออ
เออ
ผมก็ไม่ค่อยอยากสัมภาษณ์ใครหรอกเพราะว่าเสียเงินตลอดเลย
แล้วใครอยู่ดีโทรมาพี่บี KTM ใหม่มาก
เออ
<laughs> โดนเลย
โดนไปแล้วนะฮะเอาละคุณผู้ชมครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะฮะในวันศุกร์แบบนี้ขอบคุณที่สำคัญด้วยครับกับ
ครับ
Speed Channel True Vision 72นะฮะ อย่าลืมติดตาม
ครับผม
Race Show ได้ที่ raceshow-tv.com หรือ facebook.com/raceshow-tv อ่ะ
จำไหม
วันนี้อย่าลืมแจกเสื้อ Race Show ทั้งหมด 7 ตัวรวมถึงหนังสือ
ค่ะ
7 หัว
rest
ตามเบอร์นี้โทรไปใครอยากได้เล่มไหนก็ขอก่อนเลย
จาก Race Magazine ด้วย โอเค Have a good Friday วันนี้
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย